สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ อันไหนคือความจริง ฉันเชื่อว่าพระเจ้ารักษาฉันหายป่วยได้ ถ้าฉันมีความเชื่อเพียงพอ หรือฉันเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ในฉันตลอดเวลา ตามที่พระองค์ให้คำสัญญาสาบานไว้ ในช่วงเวลาที่เจ็บป่วยและทรมาน การหันมาหาพระเจ้าและจดจ่อที่คำสัญญาของพระองค์ สามารถเป็นแหล่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ได้ พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ และทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้า พระเจ้าตรัสว่า ฤทธิ์อำนาจของเราและพระคุณของเราเพียงพอเสมอสำหรับความอ่อนแอของเจ้า และจะสำแดงออกมาชัดเจนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในชีวิตของเจ้า ขณะที่เจ้าอ่อนแออยู่นั้น นี่เป็นการเตือนใจว่าแม้ในความอ่อนแอ ความเจ็บป่วย ความทุกข์ของเรา พระคุณความรักและความห่วงใยของพระเจ้า ก็เพียงพอ และพระองค์ทรงกำลังทำงานในชีวิตของเรา ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามได้บอกว่า ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าดีหรือร้าย โดยฤทธิ์อำนาจของพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังให้กับข้าพเจ้า นี่เป็นการย้ำเตือนว่าเราสามารถเผชิญกับความท้าทายใดๆได้ ด้วยกำลังที่มาจากพระคริสต์ เราสามารถมั่นใจได้ว่าพระเยซูอยู่กับเรา อยู่ภายในเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกสถานการณ์ และเราไม่ต้องเผชิญกับความกลัว ความวิตกกังวลเพียงลำพัง พระเจ้าที่สถิตอยู่ภายในเราเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะมองเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดได้บอกว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงกระทำให้ทุกสิ่งร่วมกันก่อให้เกิดผลดีแก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ คือแก่คนทั้งหลายที่ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ นี่เป็นการยืนยันว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเราแม้ในช่วงเวลาที่ทุกข์ยากลำบาก ขอให้คุณได้รับกำลังใจและความสงบสุขจากพระเจ้าในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ พระองค์ทรงอยู่กับคุณเสมอและทรงรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข พระเจ้าอวยพระพรครับ